ไหนหันหน้าดิ
หันหน้ามาสิ
สาวไหน
ลูกสาว
มา
ลูกสาวไอ้หันหน้ามาด้วย
เออ
วิดีโอวิดีโอวันนี้มาแจกขนมเด็กนะคะ ลูกชายเป็นเจ้าภาพค่ะ คุณแม่มาช่วยลูกชายนะคะ
สาวแอมสาวจิม
สาวแอมสาวจิ๋มสาวหนุ่ยหนูแคท
แล้วก็
ภาพค่ะ
พี่แอฟพี่แอฟ
พี่แอฟพี่แอฟ
เอ
วันนี้มา
พี่อเมริกา
ค่ะค่ะอเมริกาวันนี้มาช่วยลูกๆค่ะ ลูกๆเป็นเจ้าภาพคุณแม่เป็นแรงนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คนสวย
โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Yes Sir Channel วันนี้จะพาทุกคนไปทำ อะไรเขาเรียกว่า
ลงทาน
ไม่ใช่โรงทานทำ
ทำบุญ
แจก ของเด็กๆ อาหารกลางวัน อาหารกลางวัน ที่ โรงเรียนบ้านโคกทุ่งยั้ง จังหวัดอุดรธานีครับผม หมู่บ้านนี้นะครับ โรงเรียนเก่าตั้งแต่ชั้นประถม มัธยม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชม บรรยากาศการ แจกของแล้วก็ ดู คลิปนะครับผม โอเค ไปกันเลยครับผม let's go
ใครกินข้าวไม่หมดไม่ได้ขนมนะคะ
ได้ครับ สวัสดีพ่อจ๋า
โตตั้งแต่ที่มากเลยโตนักเรียนอ่ะถ้าจะขี้หาโตแล้วไม่ลูกไปต้องโตเวทีแล้ว ไม่ได้ของเขาเราเอายิ้มช่องได้ลูก เขาได้แล้วเขากินแล้ว เอาใช้ในอย่าง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ ครับ
อันนี้ไปเด็กศูนย์บ่เนี่ย ไปเด็กศูนย์บ่
เด็กศูนย์ไม่ใช่ว่าไว้แล้ว
คนอยู่ท้ายรูป
แม่เกิดอะไรนะ
เขาเนี่ยคนอยู่ท้ายรูป
ไม่ใช่บอกไปแล้ว
มันไม่จะมาแล้ว
ครับมันติดอยู่ ครับผม ยังถ่ายอยู่ครับมันไฟสีแดงนี่ครับ ครับผม
พวกนี้กินข้าวหรือยังป.6 กินข้าวหมดหรือยัง
ช่องอะไรนะรู้จักปะ ช่องยังรู้จักปะ รู้จักช่องยังปะ
อุ้ย
ไม่รู้
กดติดตามช่องยังอ่ะ
ช่องอะไร Yes Sir Yes Sir Channel
ติดตามแล้ว
มาเออ
อร่อยค่ะ
หมา หมาเหนื่อย
มาล่าไม่เหนื่อย แต่ว่าคนกินไม่เหนื่อย สนใจสั่งได้นะคะ ร้านนุ่มนิ่มซีฟู้ด บ้านโคกพัฒนา
คนละอย่างคนละอย่าง วันนี้เรา ก็มาแจกของให้เด็กๆนะครับผม ต้อง Yes Sir Channel
สู้สู้ไปแม่เข้าไป เด็กเยอะ คบกับนักเรียนมาได้เด็กเยอะ
คุณแม่คุณแม่ คุณน้อยหมวกแดง
เดี๋ยวน้ำเลยลูกเดี๋ยวน้ำเลยครับ
อ่ะ มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวน้ำลูกเดี๋ยวน้ำ อะไรเอาขนมด้วยเหรอเฮ้เอาสองอย่าง
เป็นไง
เอานี่ได้ไหม
ครูก็ไม่ตุนกัน เอาขนมกันนะ
วิดีโอ
วิดีโอวันนี้มาแจกขนมเด็กนะคะ ลูกชายเป็นเจ้าภาพค่ะ คุณแม่มาช่วยลูกชายนะคะ สาวแอมสาวจิ๋มสาวหนุ่ยหนูแคท
แล้วก็
เจ้าภาพค่ะ
พี่แอฟ
พี่แอฟ
อ่า
วันนี้มา
ที่อเมริกา
ค่ะอเมริกาวันนี้มาช่วยลูกๆค่ะ ลูกๆเป็นเจ้าภาพคุณแม่เป็นแรงนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คนสวย
สวยตลอด
สนุกสนุก
สนุกไหมคะ
สนุกสนุกมากค่ะ
ขอบใจลูกๆ3 คนนะคะ ที่ทำให้แม่สนุก
ค่ะ ค่ะ
แม่สนุกแม่มีความสุข
ขอบใจลูกๆนะคะขอให้ลูกๆร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ลูกๆที่อยู่ทางไกลนะคะ
บอกลูกสาวแม่
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่เป็นแรงคุณลูกเป็น
ให้ร่ำรวยๆโชคมันหมาที่อยู่ต่างแดน
ส่งเงินมาให้แม่เยอะ
ให้คุณแม่ได้ทำบุญแบบนี้บ่อยๆนะลูกนะ
ๆส่งเงินมาให้แม่เยอะๆ
ไอ้บุญนี้คุณแม่ชอบ
พัชรินแอม
เอามันเอาขนม
แม่สองคนแม่
ใช่
เดี๋ยว
ขอให้ลูกพ้นภัยทุกอย่าง ใครจะเอาขนมแค่เรียกขนมไหมลูก
อันนี้คุณสงวนคน
ขนมอะไร เอาข้าวก็ลูก เอายังอะไรอันยี่ห้ออะไร สิหาแต่แม่ลง แล้วสิท้าเพียนสาวป่ะ
เออถ่ายไปเท่าได้ไปเท่า
เห็นจันป่ะ เห็นจันป่ะ
เออเห็นตัวเถ่าสวยๆอยู่ในรูป ไปแม่ไปอยู่น้ำแม่เถ่าตุน เอาบัวพะนะ
อะไรลูก อะไรลูกโอเคครับ โอ้มันนี่
สวัสดีครับ Yes Sir Channel
เอาไหนครับ
เอา
เอายี่ห้อไหนครับ
มาแม่
มีหลายยี่ห้ออะไรลูก
มาแม่ ให้แคทสวัสดีครับ Yes Sir Channel มื่อนี้ไม่แจก เขาเอิ้นว่าไงวะ ตาตุน ตาตุน
พี่เบย์ยังไม่มาเลย
เขาเอิ้นว่าไงเขามามื้อนี้
ให้ของขวัญ
ให้ของขวัญเด็กหน่อย
แจ กอาหารกลางวันเด็ก
เออ
วันนี้แจกอาหารกลางวันเด็กมีขนมมีน้ำด้วยมีทุกอย่างมีบัลล่าด้วยไปถ่ายเอาสิน่ะ
เค เออ เพื่อนกูมามองดีนะวะ
อะไร วันนี้แจกขนมแจก อาหารกลางวันให้เด็ก เอาไอ้เต้ยนะ อ้วนอ้วนเบียร์อยุดไหนอ้วน เบียร์ก็บอกไม่กินข้าว ฮะ เบียร์ลูกชายฉันแหม่ ยึด
เป็นร่างเบิกญี่ปุ่น แกต้องไปยืนน้ำพวกไอ้นิ่มบุญไป นี่นะมายืนน้ำแม่ตุ้นนี่มายืนจังสี่
มาถ่ายตุ่มมึงเนี่ยเห็นตุ่มมั้
เออ เออ
เธอมีเฟซในตุ่มมั้ยแก เหรอ
มีไอจีครับ
เออ
ค่ะ ขณะนี้กำลัง มาแจก หมาล่าแล้วก็ข้าวไปแล้วหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้คนสวยไม่ได้มาไลฟ์สดให้ <laughs> คนสวยยุ่ง <laughs> คนสวยทำอาหารมาก พนักงานเยอะแยะเลย เจ้าของปลาคาร์ฟก็มาค่ะเจ้าของปลาคาร์ฟ <laughs> เจ้าของปลาคาร์ฟแดดเดียว
เร็วเร็ว ใครยังไม่ได้ข้าวมา ตัดมาลูกตัดมาสองแถวเร็วตัดมาสองแถว ตัดมาสองแถวเร็ว
อ้าวตอนนี้ได้ยินไหมคะลูกขา ตัดไปสองแถวค่ะลูกขา ดีใจไหมคะดีใจไหม ดีใจไหมคะ
ดีใจ
เก่งจังเลยขอบคุณคุณแม่ทั้งสามคนด้วยค่ะที่คุณแม่เอาอาหารมาให้ค่ะสวัสดีไปเลยลูกเดี๋ยวคุณแม่เห็น นี่ อันนี้คนหล่อของใครเนาะนี่ของคนหล่อ <laughs> ไปเลย เอา สวัสดีสวัสดีขอบคุณคุณแม่สามคนด้วยคุณแม่ให้อาหารเรากิน อร่อยไหมคะ กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ
คุณสุขสันต์บุโฮมกินข้าวยังคะ
กินแล้วค่ะ
อันนี้คุณแดนก้องภพ จบจักรวาลเอาหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
ครับมันติดอยู่
เอาเหรอ
ครับผม
เอาไม่รู้แล้ว อ๋อ
มันถ่ายอยู่ครับมันไฟสีแดงนี่ครับ
อ๋อ
ครับผม
ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะอันนี้เป็นหมาล่านะคะ หมาล่าอร่อยมากเลยค่ะ ร้านนุ่มนิ่มซีฟู้ดนะคะ
เดี๋ยวซิมบางก่อนได้จะเปล่าซิมให้แม่ซิมสักก่อนว่ามันแซ่บว่าแซ่บ
ให้ แม่นภาพรชิมก่อนนะคะว่าอร่อยไหม
แม่ชิมดูก่อน ให้แม่ชิมให้ดูนะ
ถ้า ชิม อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ เป็นหม่าล่าของร้านนุ่มนิ่มซีฟู้ดเหรอคะ
ถูกใจมากเลยค่ะ ค่ะนุ่มนิ่มซีฟู้ดนะคะ
ก็อยากชิมด้วยค่ะขอชิมด้วยหน่อย เอาแบบนั้น
เป็นอะไรมาล่า
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
เอามายังไงนะ แล้วจะไปย่างให้กินดอกนี้
เอา
อร่อยค่ะ เอาเข้าไป
อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ
หมา
มา
หมาเหนื่อย
มาล่า <laughs> มาล่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยแต่ว่าคนกินไม่เหนื่อย
หยิบเอาเลยหยิบเอาหยิบเอา
อร่อยมากเลยรสชาติดีมาก ใครสนใจสั่งได้นะคะ ร้านนุ่มนิ่มซีฟู้ด บ้านโคกพัฒนาค่ะ
คนละอย่างคนละอย่าง โอ้เขาเช็คยอดคนละ
คนถ่ายวิดีโอ คนถ่ายวิดีโอกินอยู่
ถ่ายวิดีโอ
อะไรนะ
ยูทูบเนี่ยครับ
ไม่เอาไม่พูดเรา
ลง YouTube ไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> ไม่รู้ รู้แต่ว่ามาล่าเขาอร่อยมากเลย
ผู้มักด้วยเนี่ย
ชอบ
ตัดมาสองแถว มาตัดมานี่ตัดมานี่ อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
คนไหนพูดลาวไม่พูดด้วย
อย่าพูดลาวนะคะ
เพราะเราไม่ใช่คนลาว
เราเป็นคนไทยค่ะ
ลูก ไปบอกแม่ว่า เอาไปให้อนุบาล ขอใส่ถาดไปให้อนุบาลหน่อยเร็ว
ไม่จะผู้ไหวได้สวย
เผิน เพื่อน เอาถาดใส่ไปให้ผู้หญิงกับเด็กน้อยอนุบาลนะเขาว่ามาอีกแล้ว บอกไอ้นั่น
เผ็ดบ่เด็กหน่อยเด็กกินได้บ่
ได้
ตัวไหม
เขากินได้ ไม่เผ็ดหรอกเขากินได้เอา
ได้บ่นั่นดอกบ่เผ็ดดอก
เอาไปหลายๆแบบเนี่ย นั่นแหละ
ขอให้อันให้อนุบาลได้จ้า
เอาแล้วเราเอาไปให้ทางนู้นโอ้ให้แล้วให้แล้ว
ไปได้แล้วได้ไป เฮ็ดยังไงจังเสีย
อร่อยมาก อร่อยมาก ไหนคนสวยดิ ไอ้นั่นเนี่ยไอ้หนูไอ้มุ้ย
มุ้ยอยู่บ้าน
ทำไมไม่เอามาด้วย
อ้วนอ้วนครับ
เอาไปให้อนุบาล กินไม่ได้กัน
คนถ่ายวิดีโอกินอยู่ คนถ่ายวิดีโอกิน
พี่แอฟ วันนี้มา ค่ะอเมริกาวันนี้มาช่วยลูกๆค่ะลูกๆเป็นเจ้าภาพคุณแม่เป็นแรงนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คนสวย
สวยตลอด
สนุกสนุก
สนุกไหมคะ
สนุกสนุกมากค่ะ
ขอบใจลูกๆ3 คนนะคะที่ทำให้แม่สนุก
ค่ะ
แม่สนุก
ขอบใจลูกๆนะคะ ขอให้ลูกๆร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะลูกๆที่อยู่ทางไกลนะคะ
บอกลูกสาวแม่
ค่ะวันนี้คุณแม่เป็นแรงคุณลูกเป็น
รวยมันหมาที่อยู่ต่างแดน
ส่งเงินมาให้แม่เยอะ
ให้คุณแม่ได้ทำบุญแบบนี้บ่อยๆนะลูกนะ
ส่งเงินมาให้แม่เยอะ
ๆไอ้บุญนี้คุณแม่ชอบ
พัชรินแอ
มันเอาขนม
ขอให้ได้บุญเยอะๆอย่าให้ติดโควิดนะ
ธนกมลเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
จิ
มลิมนะ
ขอให้ลูก
เป็นธนกมลแล้ว
ขอให้ลูกพ้นภัยทุกอย่าง
อันนี้คุณสงวนพลลาภเขาสวัสดีแล้ว อันนี้คุณสงวนพลลาภ
ขนมอะไรคะ
นี่น้ำโค้กอะไร
อะไรลูก ไอ้เด็กหน่อยตั้งแต่กินก็คือกันเนาะ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอคะ ทำไมกินเยอะไหมคะนี่ทำไมผอมจังเลยคะ
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเพราะว่าแม่ไม่พาอ้วนใช่ไหมคะ
เอาแดงดีกว่า
มาลูกมา
โอ้ย
คุณแม่เป็นเจ้าภาพ
เศร้าเฮ็ด
เจ้าเป้ส่งตังค์ให้เป็นเจ้าภาพ
เศร้า
พักกันแหละ8 นาที ให้กันเลย เราก็มาแจก อาหารกลางวันเด็กนะครับวันนี้ ที่โรงเรียนบ้านโคกทุ่งยาง ตำบลโพลงาม อำเภอหนองหานจังหวัดอะไร
อุดรธานีค่ะ
อ่า
ขนาดก็บ้ากันนี่ อย่ามาได้อย่ามาขายแล้วนะ
<laughs>
ง่ายนี่โอ้ย
หนุ่มๆผู้ช่วย
ขนมยังบ่แจกบ่ที่ลาวจ้ะ
แจกแล้ว
ให้เด็กสวนน้ำ
ทำไม
เอาไปถ่ายรูปอาแคทเลย ถ่ายรูปอาแคทเลย
มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไรเนี่ย ฮะ
มาแจกข้าวกล่องแจกอาหารกลางวัน
มาทำอะไรวันนี้
ให้กับพี่ๆให้อาหารกลางวันพี่ๆไปสิ กับเพื่อนๆ
จะสร้างมาบงดูไปไม่ได้จังหวัด
มาดอกมันหมดเดี๋ยวไม่ลูกมาค่ะแท้
โอเคครับผมวันนี้ก็
เทื่อนึงนี่ได้ไป
แจกของกำลังจะเสร็จครับเด็กๆก็ มารับ ขนมน้ำไป หมดแล้วพักเที่ยงอาหารกลางวัน
อันนี้เขาแม่มะนาวเขา เล็กหน่อยสามคน
เหลือแต่ไก่สามคน
<laughs> ครูแม่ครูแม่
วันเจนเอาน้ำถึงไม่ได้ตอง ตองหิวน้ำ
ทำไม
เพราะไงดูนั่น เพราะไงแผนกกินอย่างเดียว
ใช่ไหมเนี่ยใช้ไม่ถูกอยู่นี่ ยังช่องเจ้าเรามันยัง
คู่ถือสอนยางมันต้องควร
เด็กๆกินแล้วตอนนี้ก็เหลือคุณครูนะครับ <laughs> คุณครูกำลังมา ฮะ
ไปแล้ว
เอา
จ้ามาเอาค่ะ
ครับ
ไก่นะ มีแต่ไก่จ้ะเหลือแต่ไก่ บ่ยับจานแสดงว่าอยู่ได้ที่ ใช่ค่ะเพราะว่าคุณครูเยอะค่ะเลยนั่นค่ะ ค่ะ ได้ไปลวกก็ไม่ได้เด็ก มาเอา
ได้ครับ
เอาค่ะแม่เหลืออย่างเดียว เหลือแต่ไก่
นี่ครับ อ่ะ โอเคครับผม ไหนหันหน้าดิ
หันหน้ามาสิ
สาวไหน
ลูกสาว
มา
ลูกสาวไอ้หันหน้ามาเถอะ
เออ คนตา
เจอขนตา ดัดขนตามาเรียนแต่แม่นโพด
แม่นป่ะ
คู่เลย
เอาเด็กซุ่มแจก
เอาไหนลูก
อีหลีป่ะ
เอาไหนคะ
เออ
เอาไหนครับ มาคือเอาไปซอยเห็ดน้ำเนี่ยผู้เห็ดว่าท่านน่ะเอายังนี่ยังให้หรือยังตัน เอาสีไหนลูก เอาไหนลูก
เยอะ
ได้ค่ะนี่คนไหนนี่คนไหนสุดรอนี่พี่สุดรอนี่
ครับ
คุณพี่สุดหล่อ ว่ามันแค่สุดรอกินไงเลย
โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มี ตามภาพบรรยากาศก็ไม่มีอะไรมาก ก็ จบลงไป ด้วยดี เป็นคลิปที่ ทำความดี ใช่ไหม ทำความดีให้สังคม อีกคลิปหนึ่งของ ช่องเรา เราได้แจกของ แจก ให้อาหารกลางวันเด็ก ก็ไม่มีอะไรมากครับผม คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Yes Sir Channel ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย